สนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพดี โดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพของขวัญจากธรรมชาติ
คนเราทำงานทุกวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะ ย่อมหวังเรื่องของรายได้ แต่การที่เราใช้ร่างกายทุ่มเทนะคะ ในการทำงานจนร่างกายนั้นทรุดโทรมเป็นโรคร้ายแรง สิ่งที่ได้มายังไงก็ไม่คุ้มเสียกับสุขภาพร่างกายของเราค่ะ วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญคนพิเศษค่ะ ที่ใช้ร่างกายทุ่มเทกับการทำงานอย่างหนัก จนลืมใส่ใจในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่ดีไปนะคะ และเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคุณผู้ชมค่ะ ดิฉันขอต้อนรับคุณนิชชาออน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่นิชชาออนนะขอเรียกสั้นๆว่าพี่ออนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
พี่ออนเป็นบุคคลหนึ่งที่เรียกได้ว่าทุ่มเทกับการทำงานอย่างมากเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ปกติเนี่ยเราทำงานวันหนึ่งกี่ชั่วโมงคะ
ก็ตั้งแต่เช้าออกจากบ้านก็ประมาณ เจ็ดโมงครึ่ง อะค่ะ
เจ็ดโมงครึ่งแล้วกลับเข้าบ้านอีกทีกี่โมง
ค่ะ เวลานี่ไม่แน่นอนนะคะ เพราะพี่รับเหมาก่อสร้าง อาจจะ ห้าโมง
อืม
หกโมง ทุ่มหนึ่ง สองทุ่ม วันไหนงานไม่เสร็จก็ต้องมีโอที
อืม อือหือ รับเหมาก่อสร้าง คือเราต้องไปช่วยงานในส่วนไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็อย่างแฟนพี่เขาเป็นผู้รับเหมา ใช่ไหม
ค่ะ
พี่อาจจะหินดินทรายไม่พอ เธอขับรถไปซื้อปูนมาตันหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ไป
อืม
ขับรถไป
ค่ะ ขับรถไปขับรถกลับ แล้วก็ต้องมีช่วยด้านอื่น ๆ อีก
ค่ะ
คือเรียกได้ว่า
เรื่องการเงิน เรื่องอะไรงี้ ก็คือต้องพี่ทั้งหมด
อืม ค่ะ คือตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเราเริ่มสตาร์ททำงานจนถึงสองสามทุ่มไม่ได้หยุดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับประทานอาหารเป็นเวลาไหมคะ
บางวันก็ไม่เป็นเวลาค่ะ
บางวันก็ไม่เป็นเวลา
ค่ะ บางวันมื้อเดียว
อืม
บางวัน
อืม
สอง มื้อ ถ้าโอเคงานไม่ยุ่งมาก ก็คือ สาม มื้อครบ
ค่ะ เราต้องทำงานทุ่มเทขนาดนี้เนี่ยเป็นระยะเวลากี่ปีมาแล้วคะ
ประมาณ สิบ นะคะ
สิบปีมาแล้ว
ค่ะ ประมาณ สิบ
คุณนิชาออนเป็นอีกตัวอย่างของผู้หญิงไทยยุคใหม่ค่ะ ที่ต้องช่วยสามีอย่างแข็งขันในการหารายได้เลี้ยงครอบครัว จึงต้องทุ่มเทงานหนักทั้งงานนอกและงานบ้าน ร่างกายของเธอถูกใช้งานอย่างไม่หยุดหย่อน และต่อไปนี้คือผลสะท้อนที่เธอได้รับจากการที่ไม่ดูแลสุขภาพนั่นเองค่ะ
ร่างกายนี่ถูกใช้มาเต็มที่แล้วว่าอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
แล้วมีผลกระทบอะไรกับร่างกายของเราบ้าง เรามีปัญหาทางด้านสุขภาพยังไงบ้างคะ
คือ หนึ่ง เลยคือเรื่องปวดเมื่อย
ปวดเมื่อยอือฮึ
ค่ะเพราะว่าขับรถนี่มันเป็นเกียร์ธรรมดา เราต้องเหยียบคลัตช์ ค่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าวันไหนขับทั้งวัน ก็คือกลับมาบ้านก็ เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก อือฮึ อย่าว่าแต่เกียร์กระปุกธรรมดาเลยค่ะ เกียร์ออโต้ยังปวดเมื่อยเลยนะนะคะช่วงนี้
แล้วที่สำคัญพี่มีลูกเล็ก
อืม คือ
เราต้องเลี้ยงลูกอีก <chuckles>
<laughs> จริงๆเลี้ยงลูกอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้วนะ
ใช่
เออแล้วยังต้องแบบดูแลเรื่องของกิจการอีกใช่ไหมคะ
<chuckles> ใช่
เรียกว่าเหนื่อยเบิ้ลเบิ้ล
ดับเบิลเลย
double เลย คือกลางคืนก็ไม่ได้พัก จริงๆว่าจะได้พักก็ไม่ได้พักเนาะ
ใช่ แล้วเขาติดกันน่ะวัย สาม ขวบกับ สี่ ขวบครึ่ง
ค่ะ
เวลาเขาตื่นกินนมเขาก็จะ <groans> พี่ก็ต้อง เราก็ต้องลุก
อ๋อค่ะ ก็ทำอย่างนี้มาเป็นระยะเวลานาน
นาน
อาการปวดเมื่อย
มาก
ที่ต้องเผชิญนี่คือมันทรมานสร้างความทรมานกับเราแค่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะ คือเช้าตื่นมาเนี่ยเราไม่อยากลุกโอ๊ย
อืม
โอ๊ย อย่างเงี้ย
อ่า
มาก
คือแบบอยากจะขว้างนาฬิกาปลุกทิ้งไปซะ
เออ <chuckles> ยังไม่เช้ายัง
<laughs> อย่าตื่นเลย
ยังไม่เช้า <chuckles>
เอ อพยายามหลอกตัวเองปิดมุ้งปิดม่าน
เออ
นะเออก็คือไม่อยากจะตื่น
ค่ะ <chuckles>
คือไม่อยากจะลุกขึ้นมาทำกิจกรรมใดๆก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ร่างกายต้องการการพักผ่อนว่าอย่างนั้น
ค่ะ เราพักผ่อนน้อย
นะคะ
แล้วก็ทำงานหนักด้วย
อือฮึแล้วปกติก่อนหน้านี้คือเรามีวิธีการดูแลเรื่องของสุขภาพยังไงบ้าง เวลาที่เราเกิดอาการปวดเมื่อยอะไรต่างๆ
พี่ก็จะไปนวด
ไปนวด
นวดเพื่อสุขภาพ นวดแผนโบราณ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น
ค่ะ
เป็นหมื่นไม่หาย
นวดมาเป็น
เสียค่านวดเป็นหมื่น ไม่หายขาดอะ
ก็คือ พอปวดปุ๊บไปนวด ปวดปุ๊บไปนวด
อา อา
มันก็ดีขึ้นระยะหนึ่ง
ค่ะ
แต่พอเราใช้ร่างกายเรื่อยๆ
ใช่
มันก็เป็นอีก อืม ก็เลยมันเป็นการใช้จ่ายที่ไม่รู้จบสักทีใช่ไหมล่ะคะ
ค่ะ
อืม ก็คือทำแบบนี้มาสิบกว่าปีเหมือนกัน หมดไปเท่าไหร่แล้วคะ
นับไม่ถ้วน <chuckles>
นับไม่ถ้วน
คือเราไปนวดครั้งเนี่ย ถ้า ร้อยหนึ่ง ร้อยห้าสิบ สองร้อย แล้วแต่
อืม ค่ะ
ต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะ
อืม
ถ้ามันปวดมาก ๆ อะ สอง ชั่วโมง
ค่ะ
เห็นไหมล่ะคะคุณผู้ชมว่าการแก้ปัญหาสุขภาพไม่ถูกจุด อาจจะทำให้เราต้องสูญเสียเงินและเวลาอย่างมหาศาลในการฟื้นฟูสุขภาพ
แล้วทุกวันนี้ล่ะคะ เราดูแลสุขภาพร่างกายยังไง
ก็พี่ได้ยินผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตัวหนึ่งที่เขาโฆษณาทางวิทยุ
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เกิดสนใจ พี่ก็เลยโทรไปสั่งซื้อมาลองดื่มว่าจะดีจริงไหม
อืม ค่ะ
ถ้าดีจริงเราก็จะดื่มต่อ ถ้าไม่ดีจริงขวดเดียวเราเลิก
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ดีขึ้นในส่วนไหนอะคะ
คือครั้งแรกที่พี่ซื้อมาดื่มเนี่ย พี่คิดว่าพี่จะรักษาไอ้โรคปวดเมื่อยของพี่เนี่ยให้มันหาย
ค่ะ
แต่พอพี่ดื่มไปครึ่งขวด
อืม
โรคปวดเมื่อยก็ยังไม่หายแต่
ค่ะ อืม
หน้าท้องของพี่หายไป เพราะว่าพี่อะหลังคลอดอะ
อืม
ผู้หญิงหลังคลอดเนี่ยจะเรื่องเนี้ยเรื่องใหญ่เลย
ค่ะ
คือว่าพี่พอครึ่งขวดนะ หน้าท้องหายไป เนี่ยพวกไขมันอะไรต่าง
ค่ะ
ๆ แล้วพอพี่ดื่มได้ สอง ขวด สาม ขวด อา ล อาการปวดเมื่อย ปวดอะไรตามมือ ตามเท้า ตามข้อ อย่างเงี้ย มันก็ทุเลาไป
ทุเรา
อาเช้าตื่นมา
อือฮึ
อ้อ พี่อยากไปทำงานแต่งตัวอาบน้ำ
อา
เออ
จากที่แทนที่อยากจะ
อา
โยนนาฬิกาทิ้งนะอืม
จ้ะๆ
ก็ทำให้รู้สึกว่าอยากจะทำกิจกรรมได้มากขึ้น แล้วในส่วนประกอบของตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ที่พี่รับประทานเนี่ย พี่ได้มีความรู้หรือว่าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ค่ะ พี่ก็ศึกษาดูในราย ในรายละเอียด แล้วก็พี่ก็ค้นคว้ามาบ้าง แล้วก็พอจะ อืม เราก็พอรู้มาบ้าง เออ อันนี้ดีนะ อันนี้ดีนะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือนอกจากจะศึกษาด้วยตนเองแล้วเนี่ย ก็มีถามไถ่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
จากผู้ที่อาจจะมีประสบการณ์อาจจะเคยรู้มาก่อนด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากที่ฟังนะคะ พี่ออนเป็นผู้ที่ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะ ตั้งแต่เช้า เจ็ดโมงจนถึงแบบ
ค่ะ
สองสาม ทุ่ม
ค่ะ
เรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมอะค่ะ มันไม่ได้สร้างความยุ่งยากให้กับพี่ออนเลยเหรอคะ
ค่ะ ไม่ค่ะ เพราะคิด พี่ พี่ พี่คิดว่า พี่จะต้องรักษาสุขภาพของพี่เนี่ยให้หายให้ร่างกายเราเจ็บป่วยน้อยลง
อืม
แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
มีสุขภาพที่ดีขึ้น ยากขนาดไหนก็ต้องทำ
โอ้โห ขอปรบมือให้เลยจริงๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมาก
แล้วอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามั่นใจในตัวผลิตภัณฑ์นะคะ
ก็ส่วนผสม ที่เรารู้จักอยู่แล้วเนี่ยบางตัวเนี่ยเรารู้สึก
อืม
เออ ของเขาน่าจะดีจริงนะ อะไรอย่างเงี้ย
อื
อืม
ม ค่ะ แล้วตอนนี้เรารู้สึกแฮปปี้กับผลิตภัณฑ์นี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ค่ะ <chuckles>
<laughs> แสดงว่าตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีขึ้นมาก
ค่ะก็ดี คือว่าเราก็อยากลุกอะ เวลาเช้ามา โอ๊ย เมื่อก่อนไม่อยากจะลุก
อือฮึ
มันปวด มันเมื่อย อย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากจะลุก
ค่ะ
เอาสายหน่อย อย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วกิจกรรมที่ ที่เราต้องทำทุกๆวัน เรายังคงต้องทำเหมือนเดิมไหมคะ
ค่ะ เช้ามาเราก็ตื่น อะ ลูก ลูกคนโตไปโรงเรียน ลูกคนเล็กอยู่บ้าน ฝากยายเลี้ยง
ค่ะ
พอ
ค่ะ
เราทำกิจกรรมเสร็จสรรพ เราก็ไปทำงาน
อืม แต่ว่ารู้สึกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นแล้ววิธีการดูแลสุขภาพร่างกายด้านอื่นๆล่ะคะ
ค่ะ ๆ
นอกจากมีอาหารเสริมแล้วมีการดูแลด้านใดบ้างคะ
ก็เรื่องอาหารการกิน อย่างเงี้ยค่ะ พี่จะเน้นผักเยอะ
ค่ะ เน้นผักเยอะ
จะไม่ค่อยเนื้อสัตว์ ผัก ปลา ที่บ้านนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเลือกทาน
ค่ะ เลือก
เลือกทาน
ค่ะ
นะคะ ดูอาหารที่มีคุณประโยชน์ที่ดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หาอะไรมาเสริมเพื่อสุขภาพของเรา ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับนะในการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายที่ดีมากๆของพี่ออนนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ออนมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ทางด้านสุขภาพให้เราได้รับชมรับฟังกันนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
และเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะเป็นเรื่องราวดีๆจากรายการอโรคาวาไรตี้ค่ะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตค่ะ เพื่อที่เราจะได้ไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ เพราะความสุขของคนป่วยไม่ได้อยู่ที่เงินทองนับแสนนับล้านค่ะ แต่อยู่กับการมีสุขภาพร่างกายที่ดีนั่นเอง วันนี้ฟ้ารุ่นรุ่งและรายการอโรคาวาไรตี้คงจะต้องขอลาคุณผู้ชมกันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ